สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Suwuchgi ทำงาน ขายอาหารเทคเอาเวย์ที่สวีเดนนะจ๊ะ ดูสิจ๊ะ ล้างข้าวล้างของเตรียมของเสร็จ เหน็ดเหนื่อยจากลูกค้าทำงาน เบรกมากินข้าวเที่ยง นี่ร้านฉันเป็นทังซี่เหรอจ๊ะ บริเวณร้าน ลงยันไว้ ข้าวของ นี่ก็มีปลา มีตำส้มนะ อาหารวันนี้นะ ซุปเปอร์ตีนไก่นัวๆ หอยดอง ยำหอยดอง ข้าวสวย พี่น้อง มา มากินน้ำกันเด้อ กินข้าว กินข้าวแซ่บนัว หอยดองกระปุกหนึ่ง พี่ตำส้ม มันถ่ายแนวตั้งนะจ๊ะ อืม นี่นะจ๊ะ กินรสหิวจัดจ้ะ แรงงานพม่า คอยดันไปกินอีกของเผ็ดก่อน ก็มีผักอย่างไงผักตบบ่ผัก ใบบัวบกค่ะ ไม่ใช่ผักตบโอ้ยสู้บอกอีหยังก็ได้ ใบบัวบกกินกับส้มตำ อืม งหลับก่อยไส้หางกับแซ่บ อืมฮะ แซ่บหมดทุกอย่าง ตำส้ม ปลาเนี่ยแซ่บจับมาจากมาจากภาคใต้ นครศรีธรรมราช ปลาแห้งของนครศรี แซ่บ เขาเรียกว่าอะไรของชาวบ้านอ่ะ ที่เขาทำอ่ะ บ้านๆอ่ะ วิถีชาวบ้านที่เขาทำมา พอดีเพื่อนเป็นคนใต้อ่ะ เข้าไปกับไทย เขาหิ้วมาฝาก กลมจองลวก แบบ อืม มะนาวชื่นใจ ขี้เกียจลวกขนมจีน พอดีมีข้าวสวย ใบบัวบก นี่กับหอยดอง ปุกหนึ่งเลยจ้ะเนี่ย ยำหอยดองเห็นไหมเนี่ย ข่าขิงตะไคร้ หัวหอมซอยเข้าไป ตัวหอย ตัวหอยดองอยู่ ภาคใต้เขาก็ดองหลายระยองระยองก็ดองหลาย เครื่องเยอะเห็นไหม กินกับข้าวอร่อย อือหือ อืม แบบ อืม จอง หอยดองกินกับผักเยอะๆอร่อย ยำหอยดอง อืม ค่ะค่อยๆเบรกนะเด้อ มีแต่แนวเผ็ดหอยดองกับเผ็ดซอสพริก ตะไคร้ใบมะกรูด ปลากรอบ ปลากรอบ หิวข้าวคัก เฮ็ดงานก็จะได้แล้ว ต้มกะทิต้มน้ำมันหอยไว้ โอ้ย ชีวิตการทำงาน ต่างแดนแรงงานพม่า คือจั่งคนพม่ามาเฮ็ดงานในบ้านเฮา เฮาเฮ็ดงานต่างแดน คือกัน เพียงแต่ของฉันอยู่สวีเดนนะ และฉันก็มาเปิดร้านเอง ขายเทคเอาเวย์ เริ่มกิจการจากการเทคเอาเวย์ก่อน เปิดเองขายเองทำเอง แซ่บๆ กินเอง กินเองนี่หมายถึงต้องชิมของตัวเอง ต้องกินของตัวเองได้ ถ้าตัวเองคิดว่าอร่อย ก็สามารถทำให้คนอื่นกินแบบอร่อยได้ เชื่อ ขายทุกอย่างตามสั่ง ไทยแท้ ไทยแท้กับไทยสากล ทำได้หมด กินไปกินมาฉันก็จะอิ่ม ฉันยังไม่ได้กินซุปเปอร์เลย ซุปเปอร์ขาไก่ ต้มยำซุปเปอร์ขาไก่ จะพูดตีนก็ไม่สุภาพ โอ้ย ไม่มักเปื่อย มักกำลังพอดี กำลังแทะ ขาไก่ ต้มให้มันกำลังแทะ เป็นเวลาพักเที่ยงจ้ะ เวลาลูกค้า เวลาลูกค้าเขา กินรุ่นหมดแล้วเราก็ นั่งกินข้าว รุ่นหมายถึงอาหารกลางวัน ของสวีเดน ลูกค้าไปหมดแล้วเราก็กินข้าว บางทีลูกค้าไม่หมดบางวันคนเยอะเราก็กินด้วยทำไปด้วย แต่ว่าเป็นอาหารจานเดียว วันจันทร์คนไม่ค่อยเยอะ กินอาหารหลายจานได้เรา หิวจนสั่น โอ้ยแซ่บ ฝรั่งเขาจะมองเราแปลกกินตีนไก่กินตับไก่กินไก่ ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกินนะ ต้องตักด้วยเมียไทยอ่ะ กินตามเมียขาไก่ โอ้ยแซ่บ ซุปเปอร์ตีนไก่แซ่บ ต้มยำ มันสบายคอดี อืม พริก กินอย่างก็มีแต่พริก เพจหมูแดงกับเพจ เกิดมากินเด้อ มีเพจ ได้ดูวิถีชีวิตแปลกๆเมืองนอก ชีวิตแรงงานคนใช้แรงงาน ในต่างแดน คนใช้แรงงานในต่างแดน การต่อสู้เผื่อบางคนจะได้มาเมืองนอก ได้รู้ว่าการใช้ชีวิตในต่างแดน การเอาตัวรอดเป็นยังไง เผื่อได้แต่งงงแต่งงาน ก็ค่อย แต่งงานก็ไม่ได้เป็นมาดามนั่งอยู่บ้านซื่อๆเด้อ ทำงาน จะแปลกตรงไหนทำงานช่วยผัวทำไม มีลูกมีเต้า ทำงานช่วยผัว ให้เขาหาเลี้ยงแต่พวกเรา ผู้เดียวมันก็บ่ได้เฮามีมือมีขา หาเงินสะดวกตัวเองสบาย เขาก็ให้แน่เฮาก็ หาเฮ็ดเอาเองแน่เนาะ จะมานั่งงอมืองอขารอแต่เขาให้ มันก็ได้จ้ะ ความเป็นจริง บางคนผัวรวยก็ดีใจนำจ้ะแต่นั่งซื่ออยู่บ้าน ก็ได้เงินได้ทองใช้ ก็ข่อยบ่ บ่ได้รวยปานนั้นจ้ะ พอมีพอกิน ก็บ่ได้อดอยาก อืม ก็บ่ได้ลำบากมาก พอประหยัดจ้ะ พอใช้ได้ก็ซอย ซุมผัวข่อยรวยข่อยก็บ่ นั่งซื่อดอกจ้ะ ข่อยคนคนนั่งซื่อบ่เป็น ต้องหาทำงานทำการยังยังมีเรี่ยวแรงอยู่แม่นบ่ ใช่ไหมจ๊ะ เรายังมีเรี่ยวแรงอยู่เนาะ เราทำได้เราก็ทำ จนกว่าเราจะทำไม่ได้หกสิบกว่าแล้วก็พักผ่อน ที่สวีเดนหกสิบกว่าหกสิบห้าเงี้ยเราก็จะกินเงินเดือนคูณเน่นเงินเดือนคนแก่ เท่ากับที่เราทำมาเนี่ย ขั้นต่ำแปดพัน แปดพันโครน คือคนที่ไม่ได้ทำงาน แล้วเขาไม่ได้เสียภาษีแต่เวลาแก่เขาก็ ก็ให้อยู่แต่ว่าเขาให้ระดับขั้นต่ำแปดพัน แต่ถ้าคนทำงาน ได้มีเงินเดือน แล้วก็ส่งภาษีตลอดก็ ก็จะได้เท่าเงินที่ตัวเองทำเวลาแก่ไปอ่ะ ฐานเงินเดือนของเรานั่นแหละนะ อืม มีเงินเดือนสูงก็เลยกินพระคุณเล่นสูง อืม ยิ่งส่งรัฐบาลสูงหมายถึง เราก็จะสูงยามแก่ คนแก่ที่นี่สบาย ส่วนใหญ่นะ นั่งจิบไวน์เหมือนพ่อปู่แม่ย่าฉันเนี่ยนั่งจิบไวน์อยู่บ้านสบายสบายไปแล้วแก้วสองแก้ว กินง่ายอยู่ง่าย เงินเดือนเข้าเป๋าทุกเดือนเป๊ะเป๊ะเป๊ะ อืม แม่ย่าเขาเป็นครู เป็นคุณครู ส่วนพ่อปู่เป็นช่าง ช่างไฟฟ้า ติดต่อตามอาคารเงี้ยแกไปทำ พ่อปู่ก็ให้เกษียณแกไม่ยอมเกษียณ แกขอทำต่อจนถึง เกือบเจ็ดสิบ หกสิบแปดแกทำถึงนั้น แกก็เลยได้เงินเดือนเยอะเวลาแก่แกบอกว่าแกทำได้แกก็เลยอยู่ต่อ ขอได้ขอรัฐบาลได้ส่งรัฐบาลต่อ แล้วแกค่อยออกมา แล้วแกออกเงินเดือนแกก็เลยเยอะ เงินก้อนแกก็ซื้อบ้านได้เป็นหลังๆ ซื้อบ้านได้เป็นหลังซื้ออพาร์ตเมนต์ได้เป็นหลัง คนสวีเดนเขาจะทำงานเอาไว้ ไว้กินตอนแก่ แต่หนุ่มตอนเป็นหนุ่มเป็นสาววัยรุ่นเขาก็เที่ยวนะแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้ยอร่อยมีแรง ข้าวกินไม่หมดไปก่อนเด้อพี่น้องกินได้ตั้มนี่แหละ อืมแซ่บน้ำส้ม แซ่บได้หรอ อืม อืม แค่นี้จ้ะเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้า ฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธุรกิจนะจ๊ะ แรงงานพม่าแรงงานไทยเนี่ย ในต่างแดนในสวีเดน เอาตัวรอดที่เขาหลาย เวลาพักเบรกค่ะแค่นี้ค่ะ